สวัสดีค่ะพบกับข่าวสีหับกับช่องช China เบอร์กันอีกแล้วนะคะอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับโควิด19และข่าวสารอื่นๆที่น่าสนใจนะคะและขอฝากแฟนเพจ c h า n a เบอร์ด้วยนะคะ ท่านใดสนใจเป็นส่วนหนึ่งของโครงการของแรกของออนไลน์แห่งแรกของไทยโดยท่านสามารถนำของใช้ที่ท่านไม่ได้ใช้แล้วมาแลกกับของที่ท่านอยากได้ในพื้นที่ที่ท่านอยู่ซึ่งท่านสามารถเข้ากลุ่มของเราได้ตามลิงก์ด้านล่างคลิปนี้เลยค่ะ Hello Meet the news of the China Harbor Channel again Don't forget to press follow and ring the bell. Stay on top of the latest news about COVID-19 and other interesting news. 您好，请再次与中国港口新闻频道见面。不要忘记按跟随并按门铃，不容错过有关 c o v i d 1的最新消息和其他有趣的新闻。 มนดลาปาจะดตรีมกุท่แมนด้วยปะาน่สัตวดวกกุในอยู่ข้าวเนาแต่มียามันมีปาเน็กเสกูนี่ชาใส่วินสาปล่อยกองตตอจะเดรียมยาเน่ไปตัดติเนสอทรงปอดะเตรียมยาปอดเตรนี้ปะ วนสมุดสาครพบติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่792รายสถานการณ์การติดเชื้อโควิด -19 สมุดสาครสรุปตัวเลขเมื่อเวลา24นาฬิกาของวันที่26มกราคม 2,564ผู้ป่วยรายใหม่792รายผู้ป่วยยืนยันสะสม7.347รายหายป่วยจำหน่ายแล้ว3,652รายเสียชีวิตสะสม2ราย Express Samut Sakhon found 792 new cases of COVID-19 infection. The situation of COVID-19 infection in Samut Sakhon figures summarized at 24.00 on January 26, 2021. 792 new cases. 7.347 cumulative confirmed cases. 3,652 cases of illness discharge and two cumulative deaths. 表现龙仔 S 发现七百九十二例新的 COVID 九感染病例。龙仔 S 的 COVID 九感染情况截至二零二一年一月二十六日二十四点零零。摘要：七百九十二例新病例，七点三四七例确诊病例，三千六百五十二例康复出院病例，两例死亡。免收。 ကုစားမှုအတက်960နိခုကိုတို့ရှိကြည်200 BID ဆက်ကုကုစမှုအခြေအနေ2020ခုနှစ်ဇန်နဝါရီလရက်26ရက်တွင်94နာရီအမှုအတက်960နိခုစုစုပေါင်း TU90 အမှုပေါင်းခေါက်တာ343လေခေါက်ကြောကကုစားခံရသူ365နိဦးစုစုပေါင်းတည်ဆုံးမှုနိခု